ผมบางทีไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะก็เอาเรื่องนู่นสัพเพเหระนะมาเล่าให้ฟังครับ เนี่ยบางเรื่องก็ถึงบอกว่าวันนี้ผมพูดให้ฟังเพื่อคิดนะครับไม่ได้พูดให้เชื่อนะครับ ฟังแล้วยังไงก็แล้วแต่ก็ไปคิดกันเองแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับนะ เจตนาจริงผมเนี่ย ก็แค่อยากจะสร้างพวกเราเป็นนักคิด ผมประสบความสำเร็จในชีวิตทุกวันนี้ก็เพราะว่าเป็นนักคิดนะครับ สมัยก่อนบอกตรงว่าเคยเล่าให้ฟังไปหลายรอบแล้วว่า ผมก็เป็นคนที่หัวอ่อนนะเชื่อคนง่าย นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามเลยนะครับเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะครับ แต่ท้ายสุดกับชีวิตมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็ล้มเหลว ถูกแกล้งถูกรังแกถูกเอาเปรียบนะครับนะ จนกระทั่งว่าวันหนึ่งจน <coughs> ไม่มีทางออกให้ตัวเอง นะครับ ก็มีเพื่อนในต่างประเทศ โทรมา ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟัง ว่า มันก็ถามนะสารทุกข์สุขดิบนะทำเพื่อนฝูงโทรมา เราก็เล่าให้ฟังนะมันก็เลยงั้นให้มึงมาหลบเลียแผลใจที่ต่างประเทศสักพักดีกว่ากูก็กำลังเหงา <laughs> ก็จัดแจงนะครับ จัดการให้นะครับผมก็เลยได้ไปเรียนต่างประเทศนะ และที่ต่างประเทศนี่ก็นะปากกัดตีนถีบ แล้วก็เจออาจารย์ดีท่านหนึ่งนะครับ ไอ้ความที่ขี้เหนียวแหละครับ <laughs> เสียดายเงินนะ กลัวตกครับกลัวเรียนไม่จบกลัวสารพัดนะครับ ก็เข้าไปขอคุยกับอาจารย์ นะก็เล่าให้ฟังว่า เรียนไม่เข้าใจเลยนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมอาจารย์ไม่เห็นสอนเลยอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยอบรมให้ผมฟังนะครับว่า จริงๆการเรียน master degree นะครับ เรียนเพื่อไปเป็น master เรียนไปเป็นนายฉะนั้น you จะต้องแก้ปัญหาตัวเอง you จะมารอถามคนอื่นตลอดเวลาไม่ได้วันนี้ you เป็น bachelor มาแล้วนะครับนะมีความรู้อยู่แล้วเรียนมาแล้วเป็นบัณฑิตเนี่ยนะครับผมแปลนะก็คือเรียนมาแล้วเป็นบัณฑิตไปแล้วนะมันก็ตอนนี้ก็ถือว่ารู้แต่แตกฉานในทุกวิชา ในอาชีพตัวเองอยู่แล้ว แต่การเรียน master เนี่ยเรียนเพื่อแก้ปัญหาฉะนั้น you ต้องแก้ปัญหาตัวเองนะ professor เป็นแค่ instructor นะครับเป็นผู้ให้คำแนะนำชี้แนวทาง แต่ที่เหลือเราต้องเป็นคนแก้ปัญหาเองนะครับทฤษฎีกับประสบการณ์สิ่งไหน นำมาใช้ในการทำงานมากที่สุด ประสบการณ์ท่านสาธิตวงจันทร์กำลังจะขโมยความรู้ไปสอนเด็กอยู่ใช่ไหมครับทฤษฎีนะครับนะตำราเล่มแรกไม่มีในโลกใบนี้ใช่ไหมครับตำราเล่มแรกบนโลกใบนี้ไม่มีนะครับสมัยโบราณก็เกิดจากประสบการณ์เห็นไหมงานฝีมือประสบการณ์ต่างๆในการดำรงอาชีพนะครับก็เกิดเป็นประสบการณ์เป็นความเชี่ยวชาญ แล้วก็นำความเชี่ยวชาญนี้ไปถ่ายทอดต่อไปสอนคนอื่นต่อใช่ไหมครับสมัยโบราณนี่ใช้การถ่ายทอดทำไมคนนะครับถึงต้องไปอยู่วัดเป็นเดือนๆเพราะว่าพระจะต้องสอน ท่องสอนสวดใช่ไหมครับ เป็นการบอกแบบปากต่อปากการเรียนในสมัยก่อนในยุคแรกๆนะเป็นการบอกเพื่อให้ทำตามตำราเล่มแรกจึงไม่มีในโลกต่อมาเริ่มมีการบันทึกใช่ไหมครับการขีดเขียนบนฝาผนัง บอกเล่าเรื่องราว เราคงเห็นภาพเขียน ในโบราณ พูดถึงเรื่องชีวิตประจำวันของผู้คน แล้วก็เริ่มพัฒนามาเป็นตำราใช่ไหมครับมาเป็นตำราเสร็จก็คนก็ไปอ่าน โดยไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ ดังนั้นประสบการณ์จึงต้องสำคัญกว่าทฤษฎีเพราะทฤษฎีคนจะรู้ทฤษฎีได้ก็คือต้องอ่านในตำราใช่ไหมแต่ประสบการณ์นั่นแหละคือ ต้นกำเนิดของตำราทุกเล่มบนโลกใบนี้ประสบการณ์เกิดจากการค้นคว้าทดลองเรียนรู้ใช่ไหมจนเกิดผลลัพธ์ประสบการณ์แต่ต้องมีความรู้ถ้าไม่ใฝ่หาประสบการณ์ไม่เกิดใช่ไหม เรื่องบางเรื่องเราเกิดมาครับมันก็ไม่เคยมีใครสอนเราว่าจะเดินยังไงวิ่งยังไงใช่ไหมแต่ว่าโดยสัญชาตญาณบางอย่างมันเกิดจากสัญชาตญาณใช่ไหมของมนุษย์เกิดมานอนแบเบาะแล้วก็เริ่มพลิกคว่ำเองใช่ไหมเริ่มคลาน นะครับเริ่มยืนตั้งไข่แล้วก็เริ่มเดินแล้วก็เริ่มวิ่ง แล้วก็เริ่มดื้อเริ่มจุดไฟเผาบ้าน ใช่ <laughs> ไหมทุกอย่างล้วนเกิดจากการเรียนรู้นะครับดังนั้นวันนี้เราอย่าไปยึดติดกับตำรามากนักนะครับการมีตำราสอนก็ทำให้เราย่นระยะเวลา นะครับไม่ต้องไปทดลองผิดมันเรามีคนรวบรวมไว้ให้แล้ว เราก็แค่ศึกษาตามครับเราก็ย่นระยะเวลาไปได้นานเลยใช่ไหมใช่ไหมอย่างที่ผมสอนลวกไข่ใช่ไหมครับ กว่าผมจะลวกไข่ได้หมดไข่ไปหลายใบใช่ไหมครับแต่ท้ายสุดพอผมสรุปแล้วว่าเฮ้ยของผมเนี่ยครับใช้เวลา7 นาที ผมว่าได้ไข่ลวกที่ perfect มากใช่ไหม นั้นคนไปลองทำดูนะครับก็เพียงแค่ทดลองว่าเฮ้ยไอการลวกไข่นะครับมันใช้ไข่ในตู้เย็นหรือว่าไข่ในอุณหภูมิห้องวะ <laughs> แค่นั้นเองใช่ไหม นะคุณก็จะย่นระยะเวลาไปได้เยอะเลยใช่ไหมครับ เนี่ยก็เหมือนกันที่ผมสอนนี่ครับนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดผมเป็นคนที่หัวไวนะแล้วก็ค่อนข้างที่ยกตัวอย่างอะไรเข้าใจได้ง่ายมากเรียนไปทำไปก็ต้องกลับมากรีดยางอยู่บ้านนะ ถ้าผมนะมีสวนยางนะ ผมจะหาทางทำยังไงนะให้ผมรวยในสวนยางจะหาวิธีการแปรรูปตั้งลานหรือโรงงานผลิตยางแปรรูปยางอะไรเรื่องแต่นะครับนะหาตลาดใหม่ๆอาจจะชักชวนเพื่อนบ้านรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์อะไรแล้วแต่ก็คงจะทำแบบนั้นนะเพื่ออาชีพทำสวนยาง ไม่ลำบากอย่างทุกวันนี้นะวันนี้ชาวสวนยางลำบากในอดีตเนี่ยโอ้โหนะผมวัยเด็กนะชาวสวนยางนี่สบายมากนะใครเป็นเจ้าของสวนยางนี่ถือเป็นคนที่มีฐานะดี นะแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนกับชาวสวนผลไม้ใช่ไหมแต่วันนี้นะชาวสวนยางลำบากคู่แข่งเยอะยางราคาตกคนปลูกยางมันเยอะมากเลยนะครับนะช่วงทักษิณยางโลละ100นะตอนนี้ให้พ่อทักษิณมาก็ไม่มีทางทำยางได้โลละ100แล้วครับ ใช่ไหม เพราะว่ามันปลูกกันทั่วประเทศแล้วนะครับสมัยทักษิณเนี่ยนะมีการส่งเสริมยางในช่วงแรกนะก็อาจจะขายยางให้กับเมืองจีนได้เยอะแต่พอหลังจากนั้นมาก็นักการเมืองก็ส่งเสริมให้มีการปลูกยางคนที่รวยคือคนขายก้ายาง ใช่ไหมคนขายปุ๋ย รวย แต่ชาวสวนยางไม่ได้รวยเพราะ ยางมีปลูกทั่วประเทศแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้จีนเขาก็มียางประเทศเพื่อนบ้านก็ปลูกยางแล้ววันนี้ยางล้นตลาดราคายางยังตกถ้าทักษิณมานะครับก็คงจะทำราคายางให้ขึ้นมาเป็นร้อยไม่ได้หรอกครับใช่ไหมครับจะไปขายใครแล้วตอนนี้ แล้วเราต้องเข้าใจครับอย่าไปเฝ้าฝันเลยว่าถ้าทักษิณกลับมาจะบันดาลให้ราคายางเป็นตามนั้นนะสมัยทักษิณนะครับยังทำข้าวเกวียนละ 15,000 นะครับทำได้โดยอะไรครับโดยการจำนำใช่ไหมครับซึ่งเป็นการบิดเบือนกลไกตลาด นะทักษิณก็มีความกระล่อนอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าประเทศไทยนะ มีกฎหมายห้ามรัฐบาลเป็นคู่ค้ากับประชาชนใช่ไหมรัฐบาลไม่สามารถนะซื้อข้าวและนำไปขายได้ทักษิณยังใช้คำว่าจำนำข้าวไงครับแต่จำนำส้นตีนอะไรไม่เคยมีใครมาไถ่เลย <laughs> ใช่ไหม นะครับก็คือซื้อข้าวนั่นแหละไอ้ชิบหาย นะครับใช่ไหมทักษิณก็ไม่ได้เก่งกาจไปทุกเรื่องนะครับแต่โอเคยอมรับว่าทักษิณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งนะครับแก้ปัญหาให้ชาวนานะเพื่อให้ชาวนาขายได้ข้าวได้ราคานะแล้วก็เลี่ยงกฎหมายได้เก่งด้วยใช่ไหมสมัยก่อนก็คือพยุงราคาใช่ไหมประกันราคาทักษิณก็เปลี่ยนคำใหม่ นะครับการพยุงราคามันวุ่นวายใช่ไหมครับ มันควบคุมไม่ได้ใช่ไหมมันเสร็จพ่อค้าคนกลางมันอะไรก็แล้วแต่ทักษิณก็เลย อยากจะซื้อข้าวมันมาเองนะครับเพื่อจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขายข้าวรัฐบาลจะเป็นคนขายข้าวเองเพราะทักษิณเก่งในเรื่องค้าขายครับทักษิณมี connection นะทักษิณพยายามที่จะเอาความสามารถตัวเองนะคือเนื่องจากประเทศไม่สามารถรับซื้อข้าวได้ครับทักษิณสามารถที่จะขายข้าวได้แต่ทักษิณก็ไม่มีข้าวที่จะขายเพราะรัฐบาลไม่ได้มีข้าวก็เลยเข้าทางทักษิณทักษิณก็เลยรับจำนำข้าวไงครับก็เป็นความฉลาดของทักษิณก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่โปรดฟังแล้วคิดวิเคราะห์นะครับคือจะอวยอะไรก็ไม่ว่าละครับแต่ว่าบางทีต้องรู้ที่มาที่ไป ทักษิณก็รับจำนำข้าวแต่ความจริงมันคือการซื้อข้าวโดยรัฐบาลเป็นการประกันนะว่าราคาข้าวนะเรารับจำนำทุกเม็ดใช่ไหมครับแต่จำนำส้นตีนอะไรไม่เห็นมีใครไถ่ ใช่ไหม แล้วเวลาไถ่จะไถ่ยังไงเพราะมึงเล่นเอารวมกันไปหมดไม่รู้ข้าวใครเป็นข้าวใครใช่ไหมมันก็จำนำยังไงล่ะข้าวนาไหนเป็นนาไหนใครจะมานั่งจำไหวใช่ไหมครับมึงจะจัดระเบียบยังไงไม่ได้จำนำทองเนี่ยไม่ได้จำนำรถยนต์เนี่ยใช่ไหม จำนำข้าวตลกมากอยู่แล้วนะครับแต่ก็โอเคละนะครับก็เพื่อเลี่ยงกฎหมายครับเพราะรัฐบาลไม่สามารถรับซื้อข้าวเองได้ ทักษิณก็เลยรับจำนำข้าวเข้ามา แล้วก็เจตนาก็รู้อยู่แล้วก็คือการซื้อขาด นะประชาชนไม่มีหมาตัวไหนหรอกครับที่จะมาไถ่ใครจะโง่ควายมาไถ่แล้วครับใช่ไหมครับตอนนี้ก็โอเคสมุนทักษิณก็เห็นช่องรัฐบาลมีการรับจำนำทุกเม็ดก็มีการลักลอบเอาข้าวเพื่อนบ้านบ้างข้าวเวียนเทียนบ้างสต็อกลมบ้างใช่ไหมครับก็เกิดการเป็นทุจริตจำนำข้าวชาวนาอยู่ดีกินดีไม่เถียงครับไม่เถียงไม่เถียงนั่นคือความจริงครับประยุทธ์ทักษิณชาวนาก็อยู่ดีกินดีขึ้น แต่ชาวนาก็ไม่ได้รวยขึ้น นะครับชาวนาไทยส่วนใหญ่มีที่นาไม่ได้แปลงมาหึมาอะไรเลยใช่ไหมครับบางคนบางครัวเรือนมีข้าว5 ไร่ 10 ไร่ที่ทำนาใช่ไหมครับเกษตรกรไทยไม่ได้มีที่ทำนาเยอะเลยนะครับไปดูได้ไปสำรวจดูได้ครับเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่มีที่นา10 ไร่ 20 ไร่อ้าวผมให้50 ไร่เนี่ยผลผลิตต่อไร่อยู่ประมาณ600 ถึง 800 กิโลใช่ไหมครับ นะครับ ใช้800 กิโลต่อไร่มีที่นา50 ไร่คูณ 15,000 มี800 กิโลต่อไร่คูณด้วย50 ไร่ก็มี40,000 กิโลใช่ไหมก็ต้องหารด้วยพันใช่ไหมครับหารด้วยพันก็จะได้ข้าวประมาณ40 ตันคูณได้ 15,000 ก็ได้ 600,000 บาทเองรวยไหมชาวนาไทยจะรวยไหมครับคุณมีนาอยู่50 ไร่ขายข้าวได้ 600,000 บาทมันก็ไม่รวยใช่ไหมครับแต่โอเคความเป็นอยู่ชาวนาดีขึ้นหลายครอบครัวนะถ้าเกิดข้าวราคา 8,000 มันก็หายไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับนี่ผมพูดถึงคนมีนาต้อง50 ไร่นะถ้าคนมีนา100 ไร่ก็ได้ประมาณ 1.2 ล้านมันก็ยังไม่รวยอยู่ดีหรอวะ ใช่ไหมครับรายได้ 1.2 ล้านใช่ไหมครับแต่คนที่มี5 ไร่ 10 ไร่ล่ะครับมันจะรวยได้ยังไง ใช่ไหม คือเรารักทักษิณผมไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่ว่าบางครั้งนี่เราก็อย่าไปยกย่องจนทักษิณกลายเป็นเทวดาเศรษฐกิจมันดีเพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่มีรายได้ที่ดีขึ้น คนมีนา10 ไร่นะครับก็จะมีรายได้สักประมาณนัก800คูณ10 ไร่หารด้วย 1,000ได้ข้าวมา8 ตันคูณได้ 15,000มีรายได้แค่ 120,000เองใช่ไหมครับ ครอบครัวบางครอบครัวมีนาแค่10 ไร่ มีรายได้120,000มันก็ไม่รวยหรอกครับ แต่ก็ยังดีกว่าได้แค่80,000ใช่ไหมครับรายได้ก็ ถ้าเกิดเป็นข้าวช่วงปกติก็จะ 5,000 6,000 8,000ใช่ไหมแต่ทักษิณทำให้ราคาข้าวโดดมาทีเดียวเท่าตัว ก็เลยประชาวนาก็รักทักษิณ แต่จริงคนที่รวยคือคนอื่นครับ ชาวนาก็แค่มีความเป็นอยู่ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าดีแหละอย่างน้อยกูขายข้าวต้อง15,000ใช่ไหมจะไม่รักทักษิณได้ไงล่ะครับใช่ไหมยุคทักษิณข้าวขายต้อง15,000นะ นั้นชาวนาก็รักทักษิณและทักษิณไม่ได้มีแค่โครงการแค่นี้ มีโครงการปลดหนี้ชาวนา มีโครงการสารพัดใช่ไหมครับ ก็ทำให้ ความเป็นอยู่ชาวนาเกษตรกรไทยดีขึ้น อันนี้ไม่เถียงเลยครับว่าทักษิณบอกแล้วว่าทักษิณเป็นคนเก่งนะแต่เราก็ลองคิดให้ทันนะครับว่าเจตนาที่ทักษิณทำนั่นคืออะไรมันไม่ได้ว่าเขาเป็นเทวดาครับ แต่เขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด และรู้จักการแก้ปัญหาถ้าเทียบกับไอ้ตูบคนละเรื่องฟ้ากับนรกครับไอ้ตูบไม่เคยแก้ปัญหาใช่ไหมครับไอ้ตูบไม่เคยแก้ปัญหาเหี้ยอะไรเลย ใช่ไหมดีแต่พูดใช่ไหมครับทำเหี้ยอะไรก็ไม่เป็น มีแต่อำนาจ แต่ทักษิณเขามีวิธีการแก้ปัญหาครับเขารู้จะแก้ปัญหายังไง ผมถึงยอมรับว่าทักษิณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่มีความฉลาด แต่เขาไม่ใช่เทวดานะอย่าหลงผิดนะครับ